การปกป้องความมั่งคั่งมี 2 เรื่องในนี้นะครับ ประกอบด้วย การวางแผนเกษียณอายุ การวางแผนเกษียณอายุ แม้บางท่านวันนี้อายุยังน้อยนะครับ แต่การคิดถึงแผนการเงินว่าเกษียณอายุแล้วเราจะมีคุณภาพชีวิตอย่างไร มีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีไหม เป็นคนแก่ที่น่ารำคาญหรือคนแก่เจ้าสำราญนะครับ มีลูกหลานมาคอยเอาใจไหม หรือลูกหลานคอยผลักไสไล่ส่งให้ไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่น และการวางแผนค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ ว่าเราสามารถจะควบคุมให้ลงมาถึงอัตรา70%ของค่าใช้จ่ายก่อนเกษียณได้หรือไม่ และประมาณการอายุขัยที่สำคัญว่าเรานั้นถ้าอายุยาวสุดจะอยู่ถึงเท่าไหร่ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาในการวางแผนกันครับ จากงานวิจัยต่างประเทศ หากวันนี้เรามีอายุ 65 ปี ถ้าเป็นผู้หญิงจะมีโอกาสที่อายุยืนยาวถึง 85.7 ปี ผู้ชายจะได้ถึง 83.2 ปี เพราะวันนี้ทั้งคุณภาพการใช้ชีวิต การรักษาพยาบาล ทำให้เรามีอายุยืนยาวขึ้น และถ้าเมื่อปี 2090 ค่าเฉลี่ยอายุผู้หญิงอาจจะมีอายุยืนยาวถึง 89.5 ปี ผู้ชายอาจจะมีอายุถึง 87.5 ปี แต่ถ้าวิธีการง่ายๆนะครับ ก็ดูว่าค่าเฉลี่ยของครอบครัวท่านเนี่ยโดยเฉลี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่ หลายปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปร่วมแสดงความยินดีอายุ100 ปีของผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ ดังนั้นการเตรียมการหากเรามีอายุยืนยาว เงินเกษียณก็ต้องมีอย่างเพียงพอให้เป็นคนแก่เจ้าสำราญครับ เมื่อวันหนึ่งที่เราเกษียณอายุ การมาทบทวนเรื่องรายจ่ายว่าเราจะลดรายจ่ายอะไรได้บ้าง เช่นค่าเดินทาง ค่าสังสรรค์ ถ้าเราลดได้เยอะโดยไม่กระทบกับคุณภาพชีวิตก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ส่วนมากจะยากเพราะท่านไม่สามารถลดคุณภาพชีวิตของท่านลงได้ มาดูตัวอย่างนะครับกรณีท่านนี้เนี่ยมีรายจ่ายก่อนเกษียณเดือนละ 70,000 บาท หรือปีละ 840,000 บาท หากประหยัดลดรายจ่ายเหลืออัตรา70% ของรายจ่ายก่อนเกษียณนะครับ ก็จะเหลือเดือนละ 49,000 บาทต่อเดือน หากประหยัดลดค่าใช้จ่ายเหลืออัตรา60% ค่าใช้จ่ายก็จะเหลือเดือนละ 42,000 บาทต่อเดือน และหากลดได้ถึงอัตรา50%รายจ่ายจะเหลือประมาณ 35,000 บาทต่อเดือนนะครับ เมื่อเราประมาณการว่าเราจะมีอายุขัยถึงอายุ 80 ปี และมีรายจ่ายเดือนละ 50,000 บาท ซึ่งก็คือปีละ 600,000 บาท ถ้าอยู่ 20 ปีหลังเกษียณ เราต้องมีเงินใช้จ่ายทั้งสิ้น 12 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเราใช้เดือนละ 40,000 หรือปีละ 480,000 ใช้ไปทั้งหมด 20 ปี ต้องใช้เงินไปทั้งหมด 9 ล้าน 6 นี่คือตัวอย่างเลขที่ต้องใช้หลังเกษียณอย่างง่ายๆนะครับ เลขนี้เป็นแค่ตัวอย่างขึ้นอยู่กับคุณภาพชีวิตที่ท่านต้องการหลังเกษียณ หากท่านเป็นข้าราชการที่ได้รับบำนาญเดือนละ 20,000 บาท แต่มีรายจ่ายเดือนละ 50,000 บาท แสดงว่าต้องมีหาเงินมาเติมในการใช้จ่ายอีกเดือนละ 30,000 บาท หรือปีละ 360,000 บาท 20 ปีก็คือเงิน 7 ล้าน 2 แต่ถ้าท่านมีรายจ่ายเดือนละ 40,000 บาท แต่มีบำนาญมา 20,000 บาท แสดงว่าท่านต้องหาเงินมาเติมในการใช้จ่ายอีกเดือนละ 20,000 บาท หรือปีละ 240,000 บาท 20 ปีก็คือเงิน 4 ล้าน 8 นั่นแสดงว่าเราต้องมีการเตรียมเงินก่อนเกษียณ เพื่อที่จะได้มีเงินเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายตามแผนในตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ถ้าหากท่านเตรียมเงินได้จำนวน 8,278,597 บาท โดยนำเงินไปลงทุนได้อัตราผลตอบแทนไม่น้อยกว่าร้อยละ 4 ต่อปี ท่านก็สามารถจะถอนเงินได้อย่างเดือนละ 50,000 บาท เป็นจำนวน 240 เดือน แต่ถ้าเตรียมเงิน 6,622,877 บาท ลงทุนในอัตราผลตอบแทนร้อยละ 4% ต่อปี ท่านจะสามารถถอนได้เดือนละ 40,000 บาท เป็นเวลาทั้งหมด 240 เดือน ตัวเลขเหล่านี้ท่านสามารถใช้ Easy Calculator โดยทำอย่างนี้นะครับ ไปกดหมวด Beginning ก็คือเงินที่จะถอนตั้งแต่วันที่เริ่มเกษียณนะครับ ไปใส่ PMT ก็คือเงินที่จะออกรายงวด งวดละ 50,000 50,000 ก็คือเงินที่เราจะถอนนะครับ อัตราดอกเบี้ยเรทนะครับ ก็คืออัตราร้อยละ 4% ต่อปี Period ก็คือ 240 Period ใส่ 240 และ Compounding เป็นแบบ Monthly ก็คือรายเดือน และไปกด PV Present Value ตัวเลขท่านจะได้มาทั้งสิ้น 8,278,596 บาท แต่ถ้าท่านจะใช้เดือนละ 40,000 ท่านก็ทำวิธีการเดียวกันนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเงินที่ต้องใช้หลังเกษียณตามคุณภาพชีวิตที่เราต้องการเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย ดังนั้นการเตรียมเงินตั้งแต่วันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจ เรื่องที่1นะครับคือการสร้างแหล่งเงินได้วัยเกษียณ เราต้องดูว่าเราจะสามารถสร้างแหล่งเงินได้นั้นได้อย่างไรบ้าง มีหลักทรัพย์เงินลงทุนไหม มีหุ้นกู้พันธบัตรไหม มีอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือไม่กรมธรรม์ประกันชีวิตเมื่อเกษียณแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ มีแหล่งเงินที่จะได้จากการชดเชยจากการออกจากงานก่อนเกษียณไหม มีสินทรัพย์ที่เป็นทองคำในการลงทุนไหม มีเงินสดสินทรัพย์สภาพคล่องอื่นๆไหม มีเงินฝากออมทรัพย์ไหม มีเงินลาออกจากกองทุนสำรองชีพจำนวนเท่าไหร่ เงินประกันสังคมเมื่อเกษียณแล้วจะเลือกรับเป็นบำนาญหรือบำเหน็จ สำหรับข้าราชการก็จะมีเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ท่านจะได้ประมาณเท่าไหร่ กองทุนเพื่อการเกษียณอายุ RMF กองทุนรวม กองทุนรวม SSF เป็นต้น และแหล่งรายได้อื่นที่ต้องเตรียมเพื่อมีรายได้เพียงพอสำหรับการเกษียณ เมื่อเราประมาณการว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ 50,000 บาท ซึ่งต้องเตรียมเงินก่อนเกษียณจำนวน 6,278,000 บาท เราต้องมีการออมเงินโดยเฉลี่ยคือเดือนละ 8,242 บาท โดยต้องนำเงินไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนไม่น้อยกว่า 6% ต่อปี แต่ถ้าเราจะใช้เดือนละ 40,000 บาท หลังเกษียณ การเตรียมเงิน 6,622,000 บาท ก็ต้องเริ่มวางแผนนะครับ โดยต้องออมเดือนละ 6,594 บาท และนำไปลงทุนอย่างน้อยให้ได้ผลตอบแทน 6% ต่อปี เงินที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ตัวเลขนี้มาอย่างไร ไปใช้โปรแกรม EZ Calculator ครับ เลือกโหมด N ใส่ตัวเลขเงินอนาคตที่เราต้องการ 8,278,597 บาท อัตราผลตอบแทน 6% มีระยะเวลาการออม 30 ปี ก็คือวันนี้ถ้าท่านอายุ 30 ก็มีเวลา 30 ปี หรือ 360 เดือน Compounding เป็นแบบ Monthly แล้วท่านก็ไปกดปุ่ม PMT ก็เรียกว่า Payment รายงวด จะเห็นว่าจำนวนตัวเลขที่ออกมาต้องออมต่อเดือนคือ 8,241 บาท แต่ถ้าหากมีเป้าหมายเงินเกษียณอายุ 60 ต้องมีเงิน 6,622,878 บาท ก็ต้องออมเดือนละ 6,593 บาท โดยนำเงินไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 6% มีเวลา 30 ปีหรือ 360 งวดในการออมและลงทุนครับ หากท่านอายุ 40 ปีและมีเป้าหมายว่าอายุ 60 จะใช้เดือนละ 50,000 บาท เป็นเวลา 20 ปี ต้องมีเงินออมตอนอายุ 60 จำนวนทั้งสิ้น 8,278,597 บาท ออมวันนี้นะครับ เดือนละ 17,918 บาท และให้ได้ผลตอบแทน 6% ต่อปี และเงินท่านจะถึงเป้าหมาย แต่หากท่านจะใช้เดือนละ 40,000 ก็ต้องมีเงินออมณอายุ 60 ปีจำนวน 6,622,878 บาท ซึ่งจะต้องออมเงินตั้งแต่วันนี้นะครับจำนวนเงิน 14,334 บาท จะเห็นไหมครับว่าถ้าเริ่มออมตั้งแต่อายุ 30 มาจำนวนการออมเนี่ยน้อยกว่า แต่วันนี้มาเริ่มออมอายุ 40 จำนวนเงินออมต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ไปที่โปรแกรม EZ Calculator กดจำนวนเงินที่ต้องการในอนาคต 8,278,597 บาท อัตราผลตอบแทน6% มีเวลาออมทั้งหมด 20 ปี คือ 240 เดือนนะครับ แล้วก็กด PMT ก็จะได้ตัวเลขออกมา 17,917 บาท คือเงินที่ต้องออมต่อเดือน หากมีเป้าหมาย 6,622,878 บาท ก็ออมเดือนละ 14,333 บาท เป็นเวลา 20 ปี และลงทุนในผลตอบแทนอัตรา 6% ต่อปี ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ครับ หากวางแผนว่าหลังเกษียณจะใช้จ่ายเดือนละ 45,668 บาท และท่านที่เป็นข้าราชการและมีเงินบำนาญเดือนละประมาณ 20,000 แสดงว่าเงินที่ขาดในการใช้จ่ายต่อเดือนก็คือเดือนละ 25,668 บาท นั่นคือเงินที่ต้องเตรียมไว้ใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่หลายท่านไม่มีบำนาญก็ต้องเตรียมเงินที่มากกว่านี้นะครับ จำนวนเงินที่ต้องเตรียมเพื่อให้สามารถถอนมาใช้ได้เดือนละ 25,668 บาท เป็นเวลา 20 ปีนะครับ โดยต้องเตรียมเงินทั้งสิ้น 4,249,901 บาท โดยเงินก้อนนี้ต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนร้อยละ 4% ต่อปี หากจะถอน 30 ปีนะครับ ต้องเตรียมเงินทั้งสิ้น 5,394,373 บาท ใช้ EZ Calculator ไปกดหมวด Beginning หมายความว่าเราจะถอนเงินตั้งแต่ต้นเดือนเลย เพื่อมาใช้จ่ายประจำเดือน จะถอนเดือนละ 25,668 บาท โดยเงินก้อนนี้จะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนร้อยละ 4% ต่อปี ต้องการถอนทั้งหมด 20 ปี 240 เดือน ก็กด PV ก็คือเงินที่ต้องเตรียมปัจจุบันก็คือ 4,249,900 บาท แต่หากจะถอนถึง 30 ปีหรือ 360 เดือน ก็ต้องเตรียมถึง 5,394,373 บาทครับ และหากวันนี้ท่านอายุ 50 ปี ต้องการเตรียมเงินจำนวน 4,249,900 บาท เมื่อตอนอายุ 60 เพื่อต้องการใช้ทุกๆเดือนเป็นเวลา 20 ปี และหากมีเงินลงทุนปัจจุบันอยู่ 1 ล้านบาท แสดงว่าต้องหาเพิ่ม 3,249,000 บาท โดยต้องออมเดือนละ 19,832 บาท แต่หากมีเป้าหมาย 5,394,373 บาท และปัจจุบันมีสินทรัพย์ลงทุนอยู่ 1 ล้านบาท ก็ต้องหาเพิ่ม 4,394,373 บาท โดยต้องออมและลงทุนเดือนละ 26,815 บาท ไปที่ EZ Calculator เลือกโหมด N เพราะเราจะออมเงินปลายเดือน มูลค่าอนาคตในอายุ60 ต้องการ 3,249,901 บาท โดยหาผลตอบแทนให้ได้ร้อยละ 6% ต่อปี มีระยะเวลาการออมแค่ 10 ปีหรือ 120 เดือนนะครับ แล้วกด PMT จะได้จำนวนเงินที่ต้องออมแต่ละเดือนจำนวน 19,831 บาท แต่หากเราต้องการออมเงิน และมีเงินปลายทางที่อายุ 60 ปีจำนวน 4,394,373 บาท ต้องออมและลงทุนต่อเดือนอยู่ที่ 26,814 บาท